สวัสดีครับอ้น TYK ครับ วันนี้อยู่ที่ศูนย์โททาวออโต้คอร์สพรีเมียมนะครับที่สาขาอ่อนนุชนะครับผม วันนี้ที่จั่วหัวไปข้างบนตั้งศูนย์ยังไงให้ปัง เดี๋ยวมาดูกรรมวิธีนะครับของช่างที่มีความสามารถในการตั้งศูนย์รถซุปเปอร์คาร์นะครับ ในศูนย์โททาวออโต้คอร์สพรีเมียมกันว่ากรรมวิธีการตั้งศูนย์ของเขาเนี่ยกับเครื่องมือที่ทันสมัยเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตั้งยังไงให้จบตั้งยังไงให้ปังตั้งยังไงให้ขับแล้วมันสนุกนะครับผม มีผลกับช่วงล่างมีผลกับยาง จะบอกเลยนะครับสำคัญมากเรื่องการตั้งศูนย์ นะครับเดี๋ยวไปชมกรรมวิธีกัน ก่อนที่จะตั้งศูนย์นะครับสิ่งอื่นใดเนี่ยคือการเช็คลมยาง นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนยางมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องมีการเช็คลมยางถ้าให้เซ็ตกันให้เท่ากันนะครับผมตามมาตรฐานเนี่ยทั้ง4ล้อ รถบางรุ่นเนี่ยมาตรฐานเขาให้มาเนี่ยบางทีไม่เท่ากัน ล้อหน้าบางทีแข็งล้อหลังบางทีต้องแข็งกว่านิดนึงนะครับผมใช้ปอนด์เนี่ยของลมมากกว่ากันหน่อยนึงดูยังไงครับเขามีตัวบอกอยู่ด้านข้างเนี่ยครับที่ผมบอกมันจะอยู่ด้านมุมนี้ ดูเลยนะครับว่าเวลาเราจะเติมลมยางเนี่ยเติมยังไงให้มันถูกต้องตามมาตรฐาน อันนี้คือมาตรฐานตามค่าของ รถใหม่เลยนะครับผมจากโรงงานเลยที่เขาให้มาพี่แชมป์ครับตอนนี้เรากำลังติดตั้งในตัว
ครับผม ติดตั้งกล้องครับ
กล้องใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ติดตั้งกล้องเพื่อจับดูวัดระยะ ฐานล้อ
เหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้นะฮะมันจะมีตัวจิกล้ออยู่เนี่ยผมจะบอกว่าต้องเป็นช่างที่มีความชำนาญงานมากนะครับผม ถ้าเวลาทำไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีความระมัดระวังล้อแม็กเราอาจจะมีริ้วรอยได้นะครับผม ชุดนี้เป็นชุดกล้องเซ็นเซอร์ใช่ไหมครับต้องติดทั้ง4ล้อถูกไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับไว้สำหรับตรวจจับ ฐานล้อระยะมุมล้อครับนะ
ตัวเลขในหน้าจอบ่งบอกอะไรบ้างครับผมพี่แชมป์
อันนี้จะเป็นมุม camber ของรถนะครับอันนี้จะเป็นมุม toe มุมจะมีมุม camber มุม toe เป็น caster จะสังเกตได้ว่า caster จะหุบเข้าพร้อมกัน อันนี้จะเป็น camber คือเป็นมุมล้อ ปกติล้อต้องหุบเข้ารถอย่างนี้เพื่อได้นี้ จะทำให้การไม่ขืนและจะทำให้ไม่กินยาง
อ๋อ
ครับ
ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับว่า
ครับผม
ลักษณะอย่างนี้ ที่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เราจะต้องดูตัว camber ตรงนี้เป็นหลัก ครับอย่างว่า
ตัวเลขที่มันมีการติดลบเนี่ย มันยังไงครับผม
อันนี้จะเป็นลบก็คือจะลบได้ ช่วงที่อยู่ตรงกลางของตรงนี้จะลบได้ไม่เกินลบ 36 องศา
อ๋อ คือเราตั้งเนี่ยให้มันอยู่ในมุมสีฟ้านี้
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างนี้ต้องมีการปรับตั้งใช่ไหมฝั่งนี้
ถ้าฝั่งนี้ถ้าเป็น camber ตรงนี้ไม่ต้องปรับตั้งครับ
อ๋อ
แต่เราจะไม่ต้องตั้ง toe หน่อย
ตั้งโท
ใช่ครับเพราะว่ามุม toe จะเกิ
อ๋อ
นองศาไป ใช่ครับ
นะครับแล้วมุมนี้ครับพี่
มุมนี้เป็น caster ครับมุมนี้ถ้าเกิดว่า หุบเข้ามาเหมือนพร้อมกันอย่างเงี้ย
ครับ
ครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะส่วนใหญ่จะเป็น caster เขาจะไม่หุบออกก็กางออกสุดอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ครับ
อย่างนี้ถือว่าปกติ
ใช่ครับเพราะโดยรวมเราจะต้องดู
ครับ
ใส่ตัวนี้เป็นหลัก
เดี๋ยวตอนนี้พี่แชมป์กำลังจะเข้าไปปรับแต่งมุมโทตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
ล้อหน้าซ้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอเริ่มมีการปรับแต่งปุ๊บ ตัวเลขก็เริ่มขยับขึ้นมา บนเส้นบนค่ามาตรฐาน นะฮะเราจะเห็นเลยเห็นไหมครับ ค่าศูนย์พวกนี้ครับพี่
ครับผม
พี่แชมป์ถ้าสมมุติเราไม่ตั้งเนี่ยมันจะทำให้มีผลอะไรกับการขับขี่ไหมครับ
ถ้าใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับจะเกิดอาการกินยางที่กินสึกไม่เท่ากันครับผมแล้วก็พวงมาลัยจะมีการเอียง
ครับ อ๋อ
เล็กน้อย
เอ๊ะพี่แชมป์ถามเป็นความรู้หน่อยนะฮะไอ้เรื่องการตั้งศูนย์เนี่ยควรจะตั้งทุกๆเมื่อไหร่ครับผม
ถ้าตาม ระยะจริงๆก็ต้องทุกๆ30,000 ถึง 40,000 โลครับ
ก็คือตามอายุของยางเลยเนาะ
ใช่ครับตามอายุของยางเลยก็คือเปลี่ยนยางรอบนึงตั้งศูนย์รอบนึง
อ๋อ
และหรือนอกจากจะไปทำช่วงล่างมาอย่างว่า มีลูกค้า
เปลี่ยนโช้ค
ไปซ่อมช่วงล่างเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนลูกหมาก
เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนอะไรมา
ใช่ครับ ก็ควรจะมาตั้งศูนย์อีกรอบหนึ่ง
โอเคได้ครับทันเลย
ครับผม จะได้ค่าตรงเป๊ะ
ดูฮะ
นะครับ
เห็นไหมฮะ
อย่างนี้จะช่วยเรื่องทำให้หนึ่งพวงมาลัยเบาขึ้น ยางกิน สึกหรอเท่ากัน ครับผม
หลังจากตั้งศูนย์เรียบร้อยนะฮะเมื่อกี้เขาก็ไป test มาให้เรียบร้อยแล้ว แต่เราก็ต้อง test เองนะครับ ผมต้อง test เองว่าเวลา ขับแล้วมันเป็นยังไง performance การขับขี่เป็นแบบไหนนะครับ บอกเลยนะ ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ ตั้งศูนย์แล้วก็รู้สึกว่า ขับตรงเป๊ะเลยนะครับผม ฝาก Total Autocross Premium นะครับผมสำหรับ ศูนย์บริการที่เอาไว้ดูแลรถ และทุกๆแบรนด์เลยนะครับ อยู่ตรงอ่อนนุช ระหว่างอ่อนนุช65และ67นะครับผมนะครับตั้งศูนย์ยังไงให้ปังนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ Total Autocross Premium วันนี้ขอบคุณมากนะครับอ้น PYK ครับสวัสดีครับ